สู้นะ
เออแม่งเล่นคนละเกมอีก เจอศัตรูแล้วแม่งเห็นหัวแวบๆเหี้ยอะไรวะ อ๋อ พลังของไอเวน <laughs> เรียกเร็วกว่านั้นเป็นไอเวนเฉย กูยิงไม่แม่นต้นตีน เอ้ยกูจะหลุดด่าทำไมวะ เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาเดี๋ยวลองโปรแกรมตัดต่อวิดีโอใหม่ หาเรื่องลองโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ
Recharging my shields.
เล่นคนเดียวก็อย่างเงี้ย มันเหลือสองตี้นะครับพี่เชื่อ Pathfinder จะพ้นภัย
Enemy over there. Cancel that.
เพื่อน กูลนจะตายหายกูลนชิบหาย โอ้ Father give me sight ฝั่งมัน
I am taking fire, friends.
โอ้ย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 เจ็บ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 โคตร
Okay.
I am drained, using a Phoenix kit. All Father, give me sight.
Calling upon
มองอะไรไม่เห็นเลยโว้ย
Recharging shields.
กดถูกกดผิดไปหมดเลย
I am taking fire, friends.
Taking a moment to recharge my shields.
เฮ้ยเสียงสั่นเลยตกใจเชื่อว่าแม่งรวบแล้ว เยโด
กูเนี่ยโดนรวบ
Using grapple. The enemy is shooting at me.
โอ้โห อย่าแล้ว
ไอเวน
โอ้โห สะใจ
ได้แชมป์เหรอ
ใช่ โอ้โห
สวยยินดีด้วย เออนี่ก็เพิ่งกู้ point กู้สถานการณ์กลับมาได้
นี่นี่มันพลังของโอฟาเธอร์ โอฟาเธอร์ give me sign เอ้ยยิงไปห้าโอ้ทำ damage ไม่โอ้โหเพื่อนทำสูงกว่า อับแต่ไม่อายนะครับ เฮีย อยากให้ shotgun อยู่ในมือกู <laughs> ยิงเท่าตัวเอง ชอบตัวละคร แล้วเฮียว่าแบบเดี๋ยวต้องลองปั้นแบบเป็นตุ๊กตาตูน พวก เวทกับบัตรฮาวอะไรเงี้ย มันไม่ต้องซ่อนข้อต่ออะ ว่าอะไรก็ดูคร่าวๆไว้กัน โอ้โหเฮียตื่นเต้น คือมันว่าแบบยังไงอะ คือแม่งเหลือตอนเหลือกูเป็นคนสุดท้ายอะแล้วมันเป็นกูที่จะวัดเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์ <laughs> แม่งกดดันด้วย
เอ้ย
คนอย่างกูพึ่งได้ที่ไหน
อีกฝั่งไม่ย่อกูอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น กูจบการบันทึกก่อน แป๊บนึงนะ <laughs> แม่งยัง แม่งมีคนเกรียนทุกเกมเลยวะ
เอ้ยชอบหยอกย่ออะฮัลโหล
หยอกย่อ จบการบันทึกแล้ว
ได้
ไปเล่นด้วย